Hino CPT รถบรรทุกใช้แล้วคุณภาพ สวัสดีครับ วันนี้เรามีรุ่น XZU เจ็ดสองศูนย์ อาร์ รถบรรทุก หก ล้อจาก Hino ตัวถังกระบะติดเครนขนาด สาม ตันมาให้ทุกท่านชมกันครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองห้าห้าเก้า เก็บงานสีเรียบร้อย ภายในสวยสะอาด กว้างขวาง โดยเลขไมล์ของคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร มาดูต่อกันที่เครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์ เอ็น ศูนย์ สี่ ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ขนาด สี่พัน กับอีก เก้า ซีซี เรื่องความแรงทนทาน หายห่วงเลยครับ ส่วนตัวเครนนะครับ เครนเป็นเครนทานาโน รุ่น แซด อาร์ สามศูนย์สาม ขนาด สาม ตัน สาม ท่อน ใช้งานได้อย่างคุ้มค่าครับ ภายนอกรวมๆดูดีไม่มีอุบัติเหตุหนัก คันนี้ตัวถังดีแชสซีสวย และ Hino CPT เรามีการตรวจเช็คมาตรฐานศูนย์บริการ สองร้อยหกสิบสอง รายการ เปลี่ยนถ่ายสารหล่อลื่น ก่อนส่งมอบให้แก่ลูกค้า พร้อมกับการรับประกัน หก เดือนหรือ สองหมื่น กิโลเมตร ทางเรา Hino CPT ยังมีรถบรรทุกใช้แล้วคุณภาพอีกมากมายให้เลือกชม หากสนใจสามารถติดต่อสอบถามตามช่องทางติดต่อต่างๆได้เลย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ